วันนี้จะพาทุกท่านมาดู power supply แบบปรับค่าได้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นบอร์ดที่ปรับค่าได้นะครับ ไอตัว power supply ที่ปรับค่าได้เลยเนี่ยราคาหลายพันมากนะครับ อันนี้ราคาหลักร้อยนะครับ เราสามารถซื้อมาต่อกับตัวนี้ครับ นี่ตัว power supply ทั่วไปอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาต่อกับ power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ไฟมาเข้าตรงนี้นะครับนี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ตอนนี้ไฟ in นะครับ มีจะมีปุ่มกดตรงนี้อยู่ in ก็คือ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เอาตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ กดปึ้ง ตอนนี้ผมตั้งไฟออกไว้ที่ ห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองต่อดูนะครับว่า ใช้งานได้จริงไหม เวลาปรับไฟขึ้นก็เนี่ย ขึ้นทีละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เดี๋ยวมาต่อมอเตอร์ดูนะ ผม ปรับไฟไว้ที่ หก โวลต์นะครับ หก โวลต์ ผมจะลองต่อกับตัว วิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับ นี่
Power on.
ติดแล้ว ตรงนี้ก็จะบอกกระแสนะครับ กินประมาณ หกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ
Low voltage.
ลองปรับมาบอกว่า low voltage นะ ผมปรับไฟขึ้นหน่อย เจ็ด โวลต์แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ใช้แบตกี่โวลต์นะ
Power on.
น่าจะ เก้า โวลต์ป่ะ ลองดูนะ กดพูดสิ น่าใช้ได้นะครับ นะก็เอาไว้ทดสอบอุปกรณ์นะครับ ได้สะดวกมากนะครับ
Power on.
ลองปรับไป เก้า โวลต์ดูสิ เจ็ด โวลต์พอ หลุดละ
Power on.
ทดสอบ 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 นะ นะ ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับ ทำ power supply ปรับค่าได้แบบประหยัดนะครับ รุ่นนี้ก็ลงทุนไม่กี่ร้อยบาทนะครับ นะ แล้วก็เอา supply เก่าๆมาต่อนะครับ ก็จะปรับค่าได้สะดวกมากนะครับ ลองไปหามาดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไปให้ครับ